ทางต่อที่พักหรูเกินที่จะนั่งพักได้ครับ ก็คนที่นี่ก็พายเรือด้วยเท้าดังเช่นเช่นข้างหน้าเลย
အဲ့ တောင်ရှိ ကမရှိ မရှိတော့ဘူးလားအာကစနေနိုင်သူထေရလူတော့
อ่าเบ
တပီတော့ကမောပြီးစလား
อ๋อเขาจะ ให้วนรอบๆแล้วออกข้างหน้าเลยใช่ป่ะ โอเคดูวิวการวนรอบที่พักปะโอก่อนที่จะเดินทางออกเลยนะครับผมอ่ะไป นี่ครับพายเรือด้วยเท้าครับต้องแบบนู้นเลยเห็นไหม เขามาพายโชว์แล้วมาตกปลาครับไม่รู้ อาจจะมาแทงปลาตกปลาก็ไม่ได้เอ้ย เราจะวนรอบที่พักผาปะโออีกหนึ่งครั้งก่อนที่เราจะเดินทางจาก จุดตรงนี้แล้วก็วิวนี้วิวสวยๆที่อยู่กลาง ทะเลสาบอินเลกับอันแน่ทองกินที่นอนออนไลน์ครับ เขาจะมาโชว์หรือจะอะไร
เอาแค่ลังสิละเอาแค่ลังสิละมันสิได้สิได้
คือยังไงนะเขาจะวนไปใช่ไหม วนได้ไหมพี่
วันใด
เขาจะวนตรงไหนเอ่ยอ๋อจะวนข้างๆอ่ะลองดูครับ อ๋อคนนี้ก็มาหาแทงปลาแล้วนะ มั่งเลย เขามาหาแทงปลามั้งเนี่ย อ๋อนี่จะมาหาแทงปลาครับ
ไปกับมือ
ตาเขาดีขนาดหามองเห็นปลาเหรอ คือปลาลอยปั๊บเขาใช้ฉมวกที่ถือมาข้างขวามือแทง นี่ฉมวกจริงด้วย ดู อยากจะดูว่ากันใจโอ้ไม่ทันละ ฝีมือครับ เท้ากับพายแม่งเราไม่น่ารีบออกมาเลยนะ เขามาหาแทงปลาใต้ไอ้นี่เลยนะ แล้วปลาจะมาหากินเยอะ คือได้ปลาก็ได้ไม่เยอะแล้วครับได้เป็นพอกินผมว่าได้ก็ไม่เต็มลำเรือหรอกก็อาจจะได้กินประมาณ4-5 ตัวไม่เกิน10 ตัวเห็นไหม ใช้เท้าพายแล้วก็ตาจ้องครับแล้วก็ฉมวกแทง บอกถ้าจะขอเขาดูนั่นได้ปะหรือว่าเขาออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
นะอยากดูมากเลยผมจะไปนั่งเรือเขาเอาพี่บอกเขาหน่อยได้ปะ
ไม่ได้แล้ว
เหรอ
ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปเจอที่ใต้ไป
นะ เสียดายนะอยากจะดูเขาแทงปลาแบบจัดๆเลยอะนะมาช้าไปหน่อยนะเขาดูนี่บ้าง ย้ายเรือครับ กินเที่ยวนอนไลน์กับอันแน่ด้วยครับความสุขการเดินทางโอเคเดินทางต่อ เมื่อกี้เห็นมือฉมวกดูไม่ทันดูเขาเก็บตะไคร้ดีกว่าว่าได้ป่ะ
ตอนเช้าก็มาดูอยู่แล้ว
ไม่จะดูว่าเขาเก็บป่ะอ๋อนี่เขานึกว่าหว่านแหไม่มีหว่านแหใช่ไหม
มันลึกเกินว่ะ
อ๋อมันลึกเกินที่จะมาหว่าน ก็ดูมือฉมวกครับดูเขาเก็บตะคัด อ๋อเขาเก็บดูดีกว่าได้ปลาป่ะเขาเก็บอยู่เขาเก็บ
เขาเก็บเหรอ
เออเขาเก็บเขาเก็บ ของปลาก็ไม่ค่อยมีนะ ปลาไม่ค่อยมีครับ ช่วงบ่ายเขาเก็บตะคัดแล้วครับ ไม่มีปลาเลย
ยาละ ยา ไม่ยาละ
ไม่ได้นะ หายากนะครับไม่ใช่ง่ายครับปลาในอินเล ถ้าเกิดใครไปที่โตเลซาบเขาบอกว่าปลาหาง่ายมากแต่ที่เนี้ยคือเก็บเป็นปากนี่ยังไม่ได้นะสองปากนี่เขาไม่รู้ว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหน ผมอยากจะถ่ายวิถีชีวิตของคนที่นี่จริงว่าเขาหาปลาแบบไหนไม่ใช่แบบเมื่อเช้านะพี่จุดินบอกเอาปลาเน่ามาใส่ใช่ไหม
เออ
เอาปลาเน่ามาใส่ไอเนี้ยคล้ายๆใส่สุ่มนะอยากดูปลาที่เขาได้จริงครับวนอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง
เอาปลาเน่ามาใส่
พี่บอกเรืออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะอยากจะดูว่าเขาได้ปลาเยอะขนาดไหน
เรือใน บ้านในเส
ดูคนนี้ฮะเก็บกัน เวลาเขาวางอ่ะเขาจะวางล้อมๆมาใช่ไหม
ว่า
คือเขาจะวางแบบล้อมไปให้เหมือนกันเลยใช่ป่ะอ๋อเขาวางก็คือจะล้อมใช่ไหม
อ่า ก็เขาวางเสร็จก็เขาเอาค้อนอ่ะก็
ตีไม้ตีน้ำให้ปลาวิ่ง
ตีน้ำปลา
นะ แล้วปลาก็จะวิ่งไปติดตะข่าย เขาก็ค่อยๆเก็บกันไป แต่ผมไม่รู้ว่าที่นี่เขาได้ หรือเปล่าเห็นเขาบอกไม่ได้ปลา ไม่เห็นมีปลาเลยไม่ว่าปลาเก็บไปตรงไหนวะ เห็นไหมฝีมือต้องแบบนี้ครับ นี่ตุนตีนให้เขาไปใกล้ๆหน่อยได้ปะอยากดูว่าปลามีไหม
นี่ก็นี่ก็ยาละ
อืม
ยาวุเด อ่า ไม่ได้เดี๋ยวก็เขาขาดเอง
อ๋อ คือผมอยากรู้ว่าปลาที่นั่นเยอะจริงไหม ที่ไปเห็นในตลาดแต่ไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวเขาพายเรือตามให้ดูครับว่าได้ไม่ได้ อยู่ที่การทรงตัวด้วยนะโอ้โห ไม่มีเลยจริงๆ ตรงนู้นก็ไม่ได้เลยถ้าที่ผมดูคือไม่ติดปลาเลยอะนะ หายากมาก ไม่ได้ครับ ต้องทาแป้งขาวๆอย่างนี้ที่หน้าด้วย นี่ครับเขาจะมีหลักปักไว้เก็บ2หลัก โอ้ไม่มีปลาเลยเฮ้ยไม่ง่ายครับวิถีชีวิตที่ชาวเล ในอินเล อ๋อได้มาแค่2ตัวเองอะดูดิ
แบบนี้ยาล้างยังเด็ก ยาดี
แทบไม่ได้นะ
ไม่ได้
ได้2ตัวเท่าที่เห็นเลย ไม่ง่ายครับ
ไม่ได้
เห็นไหม
ละ
ผมขออนุญาตดูขอเก็บไอ้ข่ายชุดนี้ให้เสร็จก็เดี๋ยวไปครับแล้วก็ดูสเต็ปการใช้เท้าพายเรือของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ เร็วมากดูเรือวิ่งตามเรือใหญ่เราเฉยเลยเด้อ โอ้สุดยอดว่ะ ป๊าดเร็วจัดเลยทั้งเก็บข่ายทั้ง ใช้เท้าพายครับดูนี่ หรือว่าเรางงก็ใส่น้ำ อ๋อเขาดึงไอ้นี่ด้วยเขาดึงตะข่ายมันก็เลยไปเร็วได้ไหมดูนี่สเต็ปนี้เห็นไหม เรือเขาล่องให้ผมถ่ายคลิปเลยครับผมอยากจะดูว่าปลา มันจะมีอีกไหมนะนอกจาก2ตัวที่เขาอยู่บนเรือแล้ว มันก็เก็บ ดูครับเร็วทุกคนเลยนะ ผมอยากจะลองเหมือนกัน <laughs> กลับไปบ้านที่ต้องยืนตีนเดียวให้ได้ก่อนนะที่สำคัญดูยืนบนเรือเรือมันโค้งไปโค้งมาไหม ซ้ายขวาซ้ายขวาถ้าสมมติเราไปอยู่บนเรือได้ผมคิดว่าการทรงตัวมันน่าจะทำให้ เขามีผลกระทบนะสมมติมีคนโดยสารเนี่ยแล้วเราก็เกรงไปเกรงมามันน่าจะทำให้เขาแบบ เสียเหลี่ยมในการบังคับเรือเลย ดูนะ สองเท้านี่ผมยังว่ายากเลยนะครับเท้าเดียวด้วยแล้วก็ใช้เท้าบังคับเรือนี่มันแจ๋วอะ กลับไปหาปลางวดหน้าผมจะลองสเต็ปนี้ครับ <laughs> เพื่อนๆรอชมผมใช้เท้าหาปลาแบบคนอินเลให้ดีนะไปดูอันแน่หาปลาครับเราจะใช้สเต็ปแบบนี้นะ จำท่าเอาไว้ให้ดีนะ รับรองว่าไม่พลาดผมจะทำให้ได้ครับรับปากไว้เลย <laughs> จะไปหัดไว้เลย <laughs> ดูต่อไปหวังว่าเขาจะได้อีกตัว2ตัวนะ ตะข่ายนี่กี่เซนพี่ 4-5 เซนได้ไหม
เออ4-5 เซน
ข้างล่างมันก็มีพวกวัชพืชอยู่บ้างนะ น้ำตรงนี้ลึกไหม
เย็นแน่ละ
ลึก
เนี่ย
ลึกนะ ดูเขาเอานี่วัดดูนี่ ดูครับคนเรือเอานี่วัดให้ดู โอ้โหปาร์ต โอ้โห ดูนั่นประมาณกี่เมตรละ3 เมตร4 เมตร5 เมตรได้2 5 เมตร5 เมตร5 เมตรประมาณ5 เมตรผมเฉลี่ยกะเฉลี่ยด้วยสายตาครับน่าจะ5 เมตรอยู่ ดูเขาเก็บ ตะครับต่อครับ จะทำได้ไหมนะผมกำลังดูน้องเขาเอาไปอย่างแรกคือยืนเท้าเดียวให้ได้ก่อน เขาใช้เท้าซ้ายยืน ผมคิดว่าเท้าถนัดน่าจะอยู่เท้าขวาพี่ถามพอดีว่าเขาใช้เท้าไหน ข้างถนัดนี้เอาไว้พายเรือใช่ไหม ข้างขวาถนัดพายเรือเราต้องไปหัดยืนเท้าซ้ายแล้วก็ขวาก็ เกี่ยวพายนะแล้วไอ้พายมันจะแนบมันไม่ได้แนบเลยนะแล้วมันไม่หล่นหรอกผมคิดในใจมัน มีที่ตัวคาดเอวไหม
ไม่มี
อ้าวแล้วพายไม่หล่นเราเวลาที่เขาไม่ได้ผูกอ่ะ
เนี่ย แบบเนี้
อ๋อแงบจักรแลไว้อ๋อ แงบจักรแลไว้ดูแล้ว พายคือช่วงจังหวะที่ใช้พาย
ก็
ขาพาย
จักรแล่ไม่ใช่ก็ที่นี่
ที่ขาถ้าขาพายก็เอาขาแงบไว้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงที่ไม่ใช้ขาก็ใช้จักรแล หนีบไว้ นี่
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรผูกไม่มีอะไร
เออ เออไม่มีอะไรผูกเลยเออฝีมือว่ะ หมดยังเนี่ย
นะ
ใกล้ยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวคุณดูให้หมดก่อนนะเพื่อเขาได้ปลาสักตัวแล้วเราค่อยไปนะเราคงไม่ได้ไปไหนเราก็ขึ้นรถกลับบ้านกันแล้ว เป็นกำลังใจลุ้นให้เขาหาปลาได้ครับผมก็จะได้เฮฮาไปกับเขาด้วยนะเพราะรู้สึกว่าหายากมากเลย ดูเห็นไหมเขาใช้จักรแลหนีบไว้เห็นไหมเดี๋ยวผมต้องนั่งนึกมโนภาพก่อน ไม่หล่นเลยนะหนีบไว้เบาๆนะดูดินิดเดียวเองอะ มือก็ ระหว่างที่หนีบไว้มือก็ต้องทำงานไปด้วยนะ
เก่า
เห็นไหม โอเคขาละขาบังคับไม่ให้เรือโยกแล้วเพราะเขากำลังแก้ ตะข่ายอยู่
คนพม่าก็เตะธนาคาร
เออธนาคารนะ พี่ตุนตินทำได้ไหม ไม่ได้นะ พี่คนเรือนี่ทำเป็นไหม
ไม่เป็น
คนเรือทำเป็นไหมพี่ตา
อาโกที่โลกดาราเลย
ไม่เป็นด้วยนะอ๋อไม่เป็นด้วยเออมันต้องเฉพาะเลยอ่ะ คนในเนี้ยจริง
คน คนเขาก็ไม่เป็น
อืม
คนในอินเดีย
เออ นะหลายคนเห็นไหมหลายคนมากเลย วิวด้านหลังก็ทำกันประมาณอีก3ลำเรืออยู่ทางด้านโน้น อย่างนี้เขาวางไว้กี่ปากพี่ถามไม่ทีดิ เยอะไหม ถามไม่ถูกดิ
ไม่
ที่ตุติบอกกูถามไม่ถูกเยอะกูถามเลย
จะทำยังไงไม่รู้ พูดไม่ออก
พูดไม่ออกนะ ภาษาเขาใช้ภาษาพม่าหรือภาษาอินเล
ภาษาอินเล
อ๋อใช้ภาษาอินเลนะ เห็นไหมน้องเขาทาแป้งเท่มากเลย
นี่ 15เผ่าอ่ะ เผ่าไหนเผ่าไหน
อินเลนี่มี15เผ่าเลยเหรอ
เออทั้งหมดนี่แหละตรงที่
อ๋อ
ในจังหวัดตองจีเนี่ย นี่ก็เป็นจังหวัดตองจีเหมือนกัน
อืม ถ่ายรูป
<laughs>
โอ้
อีเล่ยูทูบมาแท้เดเลยตุมยา ตุมยาจี้เล่
<laughs> อันนี้เขาตีเอาใช่ไหมเขาไม่ได้วางข้ามคืนใช่ไหม
อะไรวางข้างคืน มีวางข้างคืน ตังยาท่ามาล่ะ
ทางไว้
ดีเมียวโลกแค่ตังยาท่ามาล่ะ
เหมือนวางข้ามคืนเลย
มาท่ามาล่ะโลกปีเซนแล่ โลกแล่ใหญ่ ยายมี อยู่ อะไรค้างคืนนู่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 นได้แล้ว
โอ้ได้แล้วครับตัวแรกลุ้นต้องนานได้แล้ว โชว์หน่อยเดให้เขายกปลาโชว์หน่อยเด
เอ๊ะ
เป้ โยนแล้วไม่ทันได้โชว์หมดแล้ว <laughs> ยกจะให้โชว์ปลาหน่อยยกไปแล้ว
เขาไม่
<laughs> ตัวแรกครับนั่งดูตั้งนานตัวแรกครับ นี่ครับต้องแบบนี้ครับ
ดู
โอ้สุดยอดมากครับ หาปลาหลายปากเพิ่งได้ปลา ตัวเดียวนะที่ผมเห็นนะ
ตั้งวันก็ได้แค่ตัวสองตัวนั่นเลยเนาะ
ไม่ใช่ง่ายนะพี่เนาะ ต้องเห็นใจคนเลยครับ
เราไปซื้อปลาเขาอ่ะไม่ต้อง
ไม่ต้องต่อนะ
ต่อราคาเนาะ
ไม่ต้องต่อหรอกไม่ง่ายเราเนี่ยผมว่าทำไมปลาในเลไม่เยอะ เพิ่งได้ตัวแรกครับต้องนานแล้วอะเป็นกำลังใจตัวที่2ต่อไปครับจนหมดปากนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะ ก็หวังว่าคลิปการดูชาวประมงที่อินเลนี่เป็นอะไรที่มันรู้สึกได้ feel ได้รู้สึกว่าแบบ อยากจะเห็นสักครั้งว่าใช้เท้าพายเรือเป็นแบบไหนผมอยู่ไกลขนาดไหนผมก็ยังอยากจะมาให้เพื่อนๆได้เห็นครับแล้วขอเก็บปากนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ หวังว่าคนที่ดูผมที่ติดตามผม คงจะได้สัมผัส วิถีชีวิตของคนอินเดียชาวประมงที่นี่ครับสเต็ปการพายเรือด้วยเท้าให้พี่ให้คนเรือกินด้วย
โอ้ที่ตั้มล่ะ
นี่
ตั้มล่ะ
นะขอดูอีกสักปากสุดท้ายนะก่อนที่เดินทางไปครับต้องหลายปากแล้วเพิ่งได้ตัวแรก อีกนิดนึงครับเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะ กินปลาอินเลอย่าไปต่อเลยนะพี่ตุนตินบอกผมก็คิดว่าอย่าไปต่อเลยไม่ง่ายเลยอะแม่น้ำกว้างใหญ่ขนาดไหนก็จะได้ปลาและเป็นปลาที่เป็นปลาธรรมชาติ จริงๆครับเมื่อกี้ปลานิล เนี่ยพี่ขออนุญาตดูพี่เอาเลย นะทิ้งก่อนได้เลยเดี๋ยวเรา ไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่เลยไอ้ตัวไปหาห้องพักนี่แหละไม่รู้จะไปทันบ้านพี่หรือเปล่า <laughs> งานบ้าน เจอห้องละ 3,000 อีกรอบหนึ่งโอ้โหอ้วกแตกเลย หมดครับที่พักเยอะเลย โอเคครับหมดปากนี้เราก็จะไปแล้วนะ พี่จะหมดปากนี้ก็ไปแล้ว นะ โอเคครับหมดแล้วครับขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ ขอบคุณพี่ตุนตินมากที่อุตส่าห์พามาเที่ยวชมแล้วก็เป็นคนแปลภาษา ท้องถิ่นให้แม้จะไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่าก็ยังได้ความรู้ก็ได้สาระอะไรดีๆจากการได้มาเห็นวิถีชีวิตแบบนี้ครับขอบคุณคนเรือมากครับที่อุตส่าห์พาผมได้มาเห็นชาวประมงที่นี่หาปลากันแบบนี้ในวิวธรรมชาติที่มันสุดที่จะบรรยายครับ แม่น้ำ พื้นดินภูเขาท้องฟ้าโอ้โหสุดยอดครับ แล้วเจอกันนะครับ ไป มันคนเรือไม่ไปไว้เฮ้ย พี่ตุ้นๆไป เราไปดีกว่า โอเค โอเคครับเราเจอกันครับเจซูเจซู ไปครับ
ครับ